ผลงานเราจะได้ติดตามเมื่อไหร่จะได้เห็นผลงาน ตอนนี้ได้ดูอยู่ on air อยู่ใช่ไหม
ก็มีเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ครับที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้นะครับผม
เล่นกับพี่เจนนี่
กับพี่เจนนี่นะครับผมตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมแล้วก็
ได้ดูหรือเปล่า
สุดยอดครับ
ชอบไหม
ขอบคุณมากเลยครับ
สนุกนะเขาโตเก่ง
แล้วก็มี
ปีหน้า
Bua Phan Fun Yap ครับผมอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับกับพี่แอนทองประสมก็สามารถไปดูกันได้นะครับ
อ่า ไปดูมาเปล่า
ดูยังดูยัง
กี่รอบแล้ว
โอ้
5 รอบ10 รอบ
10 รอบ
จริงปะเนี่ย โอ้โหน่ารักมาก
ขอบคุณมากเลยนะครับ
น่ารักมาก
สุดยอด
แล้วก็จะมีละครครับผมปีหน้าครับผมซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมนะครับก็เรื่องลออจันทร์นะครับผมเล่นกับน้องจีน่ายีนาสราสนั่นเองครับผม
รอชมรอชม
ฝากด้วยนะครับกำลังถ่ายทำอยู่นะครับ
อันนี้คือเป็นแบบรุ่นลูกต่อมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
เป็นลูกใครอะ
เป็นลูกพี่บอมครับผมคุณเป็น
<laughs> ลูก
อ๋อลูกคุณบอมลูกคุณบอมเอ้ยเบ้าหน้าเขามาอยู่
คุณชายรัชนนท์ครับ ใช่กับพี่แต้ว
ทางเดียวกันทาง
ใช่ครับผม
อ๋อเป็นแบบแต้ว
ใช่ครับ
ได้นะครึ่งนี้ครึ่งนี้ เหมือนอยู่